สนับสนุนโดย
น้ำดื่ม พีเทค กรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis โทร 02-426-4665-8
ครบครันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนต้อง AJ สวัสดีค่ะพบกับรายการ Happy Society และออนเป็นประจำทุกๆวันพุธ 4 โมงเย็นแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะออนจะพาไปหนึ่งสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพและมาที่นี่เนี่ยได้ตระการตากับสถาปัตยกรรมรวมถึงอิ่มท้องด้วยจะเป็นที่ไหนติดตามชมนะคะ แต่ว่าช่วงแรกไปชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในร่มเกล้าชาวประชาค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาลุ่มน้ำคลองจำไหลและคลองหอยโข่งให้สำนักชลประทานที่ 9 พิจารณาการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค และการเกษตรให้กับราษฎร ด้วยสภาพพื้นที่โครงการเป็นดินปนทราย และขาดแคลนแหล่งเก็บน้ำจึงทำให้เกิดปัญหาในฤดูแล้งพระองค์จึงให้จัดตั้งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองจำไหลและคลองหอยโข่งเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกและสืบสานการอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่สืบไป
ช่วง Happy Life
คุณผู้ชมคงจะคุ้นกับคำว่า Community Mall กันแล้วนะคะ แต่วันนี้ออนจะพาไปพบกับ Community Mall แห่งใหม่ ย่านรังสิตนครนายก ศูนย์การค้าชุมชนแบบเปิดที่เป็นสถานที่พักผ่อน มีมุมสวยๆ และอาหารอร่อยๆ ที่สามารถพากันมาได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะออนพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่บริเวณสวนทวดจีบนะคะแถวแถวคลองสี่นั่นเองกับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคุณทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทีตั้งแต่ชื่อนี่น่าสนใจมากๆสวนทวดจีบที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
จริงๆทวดจีบนี่เป็นชื่อคุณทวดครับเราต้องการที่จะพัฒนาที่ดินตรงนี้ให้มันมีประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นท้องไร่ท้องนาเป็นสวน
ค่ะ ค่ะ แล้วแนวคิดของการที่ริเริ่มอยากจะทำสวนของคุณทวดมาเป็นบริเวณเรียกว่า
ครับ
community mall ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เป็นมายังไงคะ
คือจริงๆด้วยความที่เราก็โตมาในบริเวณนี้นะครับแล้วก็มองเห็นว่าในเส้นปทุมธานีแล้วก็เส้นถนนรังสิตนครนายกเนี่ยยังไม่มี community mall เกิดขึ้น เราก็เลยเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันน่าจะสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็น community mall ได้
คอนเซปต์เป็นยังไงคะ
คอนเซปต์ของเราเนี่ยเราจะดึงสถาปัตยกรรมในแง่ของสิ่งก่อสร้างทุกอย่างที่เป็นไทยไล่มาตั้งแต่รัชกาลที่ 5
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบานเซียมจีนอาคารต่างๆเราก็จะไล่มาเรื่อยๆครับผมจนครบเกี่ยวกับตัวโซนของโครงการเราครับผม
ก็คือผสมผสานมีแนวแบบ colonial ด้วยมีมุมนึงนะคะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าถ้าเราขึ้นรถไฟใต้ดินมาจากเหมือนเวลาไปอยู่เมืองนอก
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับคือด้วยความที่เราใช้คำว่า สวนศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย
อ๋อ
มันไม่จำเป็นต้องว่าจะเป็นไทยอย่างเดียว
รวมถึงร้านค้าด้วยมีวิธีการเลือกร้านค้ายังไงคะ
ใช่ครับ อย่างร้านค้าเนี่ยจริงๆเราเลือกมาจากความอร่อยแล้วก็ความหลากหลาย ถ้าเราสามารถที่จะรวมอาหารแต่ละชนิดแต่ละภาคเข้ามารวมไว้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงดูดคนเข้ามาได้เหมือนกัน
ต้องถามถึงเรื่องของการเดินทางว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ครับอย่างโครงการสวนทวดจีบนะครับจะอยู่บนถนนรังสิตนครนายกคลอง4เส้นธัญบุรีครับ
เรียกว่าเดินทางสะดวกมาถึงแล้วตระการตานะคะแล้วก็อิ่มท้องกลับบ้านไปแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทีนะคะที่มาแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจแบบนี้ที่สวนทวดจีบให้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ช่วง Happy Trip หลงรักประเทศไทย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะ จุดหมายปลายทางของ Happy Trip หลงรักประเทศไทยในวันนี้ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขง เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตก แวะชมสะดือของแม่น้ำโขง ที่จังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ สำหรับช่วงฤดูฝนแบบนี้ บึงกาฬเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีน้ำตกอันสวยงาม รอต้อนรับนักท่องเที่ยว เรามาเริ่มเที่ยวน้ำตกในทริปนี้ที่น้ำตกชะแนน เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามมาก เกิดจากลำห้วยสะแนนไหลลดหลั่น2ชั้น มีขนาดกว้าง 100 เมตร ซึ่งระหว่างชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 ห่างกัน 300 เมตร การเดินขึ้นไปชั้น 2 จะต้องผ่านแนวลำธารที่เต็มไปด้วยโขดหิน ที่สำคัญน้ำตกชะแนนจะมีน้ำเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราจะไปชมความสวยงามของน้ำตกเจ็ดสี เป็นสายน้ำที่ไหลตกลงมาจากผาหินลาดเอียง กว้างหลายสิบเมตร สูงประมาณ 12-15 เมตร ซึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องเดินเท้าเข้าไปเพื่อสัมผัสกับสายน้ำของน้ำตกเจ็ดสี โดยจะต้องมาถึงตัวน้ำตกในช่วงระหว่างเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และต้องเป็นวันที่ฟ้าโปร่งจึงจะได้เห็นสายน้ำตกกระทบแสงแดดจนกลายเป็นสายรุ้งเจ็ดสี แต่ถึงแม้ในบางวันที่ท้องฟ้าไม่เป็นใจ จนอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นสายรุ้งเจ็ดสี แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการมาเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้ เนื่องจากได้ซึมซับความสวยงามและอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างเต็มอิ่มค่ะ จุดหมายปลายทางสำคัญในการมาเที่ยวบึงกาฬ เราจะต้องไม่พลาดการมาเยือนภูทอก เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถเดินทางเชื่อมโยงจากน้ำตกเจ็ดสี เพียงแค่ 14 กิโลเมตร ภูทอกเป็นภูเขาหินทรายโดดเด่น ประกอบด้วยภูทอกใหญ่และภูทอกน้อย มีวัดเจติยาคีรีวิหาร ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาในส่วนของภูทอกน้อย เป็นจุดเริ่มต้นที่จะต้องเดินขึ้นสู่ยอดภูทอก โดยสะพานไม้ที่สร้างวนเวียนขึ้นไปสู่ยอดเขารวม7ชั้น เพื่อเป็นทางเดินขึ้นไปยังกุฏิและถ้ำที่อยู่ตามหลืบผา บนภูทอกสามารถมองเห็นความสวยงามของภูมิประเทศเบื้องล่าง ได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ถ้าในวันที่อากาศแจ่มใส อาจมองได้ไกลถึงภูลังกาและภูยอดตัด ในเขตจังหวัดนครพนมเลยเชียวค่ะ เรามาปิดท้ายการเยือนบึงกาฬในยามฝนพรำ ด้วยการไปดูสะดือแม่น้ำโขงที่วัดอาหงศิลาวาส บรรยากาศภายในวัดเงียบสงบ และร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาชนิด และผืนหญ้าเขียวขจี ให้ความรู้สึกสบายใจเมื่อได้เข้ามาพักผ่อนและกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังเป็นจุดชมสะดือแม่น้ำโขง ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่แม่น้ำโขงมีความลึกที่สุดจนไม่สามารถวัดความลึกได้ อีกทั้งยังเป็นบริเวณที่น้ำเชี่ยวมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลาก และมีกระแสน้ำไหลวนเป็นรูปกรวยขนาดใหญ่ นับเป็นความอัศจรรย์ที่ควรมาสัมผัสด้วยตาตนเองสักครั้งค่ะ จากความหลากหลายที่ธรรมชาติสรรสร้าง ทำให้จังหวัดบึงกาฬเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝน ซึ่งการมาเที่ยวที่นี่อาจทำให้คุณผู้ชมหลงรักประเทศไทยมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์สู้ให้ถึงที่สุดทุกเส้นทาง
ช่วงนี้รายการ Happy Society เราจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมติดตามกันอีก ไปชมด้วยกันค่ะ
บ้านพักเด็กและครอบครัว บริการทันที 24 ชั่วโมง โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ในปัจจุบันปัญหาผู้พลัดหลง เป็นอีกหนึ่งภัยเงียบที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา และมีอัตราสูงขึ้นเรื่อยๆ การหายตัวที่กล่าวข้างต้นอาจเกิดขึ้นในหลายกลุ่ม เช่น ผู้สูงอายุเป็นโรคสมองเสื่อม เมื่อออกจากบ้านไปแล้ว มักจะหาทางกลับบ้านไม่ได้ จากการสำรวจข้อมูลจำนวนผู้ที่ถูกทอดทิ้งและหายออกจากบ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครพบว่ามีผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปหายออกจากบ้านจำนวน 296 คน ในจำนวนนี้ 63% หายตัวออกจากบ้านเพราะเป็นโรคสมองเสื่อมและนับวันแนวโน้มการหายตัวของผู้สูงอายุจากโรคสมองเสื่อมจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้เกิดโครงการมูลนิธิและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเป็นการติดตามและประสานงานข้อมูลของคนหายขึ้นมามากมาย บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีสถานที่พักพิงชั่วคราวสำหรับเด็กสตรีและครอบครัวซึ่งประสบปัญหาไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวหรือชุมชนได้เพื่อให้เด็กและครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตในระยะเบื้องต้น ก่อนส่งต่อให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมหรือคืนสู่สังคมครอบครัวได้ตามปกติ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีนวัตกรรมการจัดการและคอยดูแลประสานงานในเรื่องติดตามผู้พลัดหลงให้กลับคืนสู่ครอบครัวเดิมได้อย่างเคร่งครัด
ก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับในปีงบประมาณ 2557 นะครับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนท์เนี่ยได้ดูแลผู้เข้ารับบริการนะครับที่ประสบปัญหาทางสังคมเข้ามาพักอยู่ในบ้านพักเนี่ยจำนวน 103 รายแล้วนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เรากำหนดไว้ 5 กลุ่มนะครับกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้ที่เคยพลัดหลงแล้ว กลุ่มที่ 2 ผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่ 4 กลุ่มเด็กพิเศษนะครับและกลุ่มที่5นะครับก็คือผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับเรารวบรวมสถิตินะครับพบว่าโดยเฉลี่ยแต่ละเดือนเนี่ยจะมีผู้พลัดหลงเนี่ยประมาณ 4-5 รายต่อเดือนนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มผู้ที่สูญหายจะตกอยู่ที่ประมาณ 8-9 รายต่อเดือนนะครับที่ได้รับการประสานมานะครับนวัตกรรมที่เรานำมาใช้ในการทำงานสังคมสงเคราะห์และการบริการทางสวัสดิการสังคมนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับก็คือการลงพื้นที่ให้บริการในชุมชนโดยใช้แท็บเล็ตนะครับก็คือว่าเราจะนำเครื่องแท็บเล็ตเนี่ยลงไปเก็บข้อมูลนะครับบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับในส่วนที่2นะครับใช้ระบบ biometric นะครับหรือชื่อย่อๆว่า Smart Scan นะครับโดยที่เรามีเครื่องที่จะสแกนใบหน้านะครับและสแกนลายนิ้วมือนะครับเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลทางชีวภาพนะครับเมื่อฐานข้อมูลของกลุ่มเสี่ยงต่อการพลัดหลงอยู่ในเครื่องสแกนใบหน้าและสแกนลายนิ้วมือแล้วนะครับเราก็จะมีการกรอกบันทึกผ่านแท็บเล็ตด้วยนะครับเพื่อที่จะลงโปรแกรมออนไลน์นะครับเป็น Database ออนไลน์นะครับความประทับใจความพึงพอใจของประชาชนนะครับมีได้อย่างมากนะครับเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงต่อการพลัดหลงเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ สามารถออกจากนอกบ้านได้ใช้ชีวิตในชุมชนได้นะครับเมื่อถ้าเกิดเขาเกิดพลัดหลงขึ้นมาเราก็จะมีเครื่องมือนะครับที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็จะได้จัดส่งเขาได้กลับคืนสู่ครอบครัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสามารถติดต่อได้นะครับเพียงกด 1300 นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้คำปรึกษานะครับให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับศูนย์ OSCC นะครับหรือ One Stop Crisis Center นะครับเป็นศูนย์หลักนะครับในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสังคมนะครับอยู่สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยศูนย์หลักนะครับหน่วยงานหลักเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับซึ่งเราก็มองว่ากลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เสี่ยงต่อการพลัดหลงและกลุ่มผู้สูญหายเนี่ยก็เป็นกลุ่มสำคัญนะครับที่เราจะต้องให้การดูแลนะครับแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็พาเขาเนี่ยกลับไปส่งครอบครัวเดิมได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ
จากปัญหาการสูญหายของเด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุ ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี ได้จัดทำนวัตกรรมการติดตามกลุ่มเสี่ยงต่อการพลัดหลง โดยระบบไมโอเมตริก และการลงพื้นที่ให้บริการโดยใช้แท็บเล็ตขึ้นสำหรับบันทึกข้อมูลกลุ่มเสี่ยงต่อการพลัดหลง และเป็นการติดตาม หาข้อมูลประสานงาน ติดตามข้อมูลของผู้สูญหายอีกด้วย และนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะให้ปัญหาการสูญหายของประชาชนลดน้อยลง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร 1300 หรือที่ www.dsdw.go.th กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
สนับสนุนโดย
ครบครันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนต้อง AJ
AIS 3G 2100
รายการ Happy Society เราจะมีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือโครงการขับขี่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ หลังจากอบรมภาคทฤษฎีแล้วต้องมาปฏิบัติกันจริงนะครับ เพราะว่าบางคนนี้ดูแล้วคิดว่าง่าย ๆ แต่ความจริงแล้วมันค่อนข้างจะยากนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังมีขานะครับ เราจะต้องวางเท้าขวาซึ่งเป็นเบรกนี่นะครับ อยู่บน เบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไปเลียไว้นะครับ ข้างหนึ่งนะอยู่ที่เกียร์เราก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับรถออโต้นี่นะครับ ไม่จำเป็นเลยครับ เบรกหน้าคือ ด้านขวามือ เบรกซ้ายก็คือ ด้านหลังนะครับ ถ้าทางการขับขี่ปลอดภัยเดี๋ยว เราจะไปเจาะลึกกันในแต่ละภาคนะครับคำพูดอย่างนี้อาจจะเข้าใจยาก แต่ถ้าเราได้ทำการเจาะลึกอธิบายนี่นะครับ เข้าใจง่ายมากเลยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท AP Honda จำกัด
วันนี้หมดเวลาของรายการ Happy Society แล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพุธหน้า 4 โมงเย็นทางททบ 5 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ